ลุ้นถึงวินาทีสุดท้าย บทสรุปรอบชิงชนะเลิศซีเกม ทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำภารกิจล่าเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ด้วยการเอาชนะทีมคู่แข่ง สี่ นัดรวด ด้วยผลการแข่งขัน สามต่อศูนย์ เซตทั้ง สี่ นัด เป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียเซตให้กับทีมคู่แข่งแม้แต่เซตเดียว วันนี้รอบชิงชนะเลิศ ทัพตบลูกยางสาวไทย ลงสนามชี้ชะตาแชมป์กับทีมชาติเวียดนาม ผลปรากฏว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตบรัวไม่ยั้งอัดเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปถึง สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สามสองต่อสามสิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะ ห้า นัดรวด เหนือคู่แข่งอย่างขาด คว้าเหรียญทองไปครอง ด้วยผลไร้พ่ายในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม สองพันยี่สิบสาม หลังจากจบการแข่งขันก็มีแฟนๆอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันครับ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นในการแข่งขันซีเกม มีทีมระดับโลกมาร่วมเล่นด้วยได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อมานะครับ นั่นคือผลการแข่งขันที่คาดเอาไว้แล้ว ไทยเล่นได้อย่างแข็งแกร่งทั้งรุกและรับ ความคิดเห็นต่อมานะครับ อยากจะขอขอบคุณที่ไทยใช้ทีมระดับโลกมาทำให้ทีมอาเซียนได้เรียนรู้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยนั้นเก่งมากเกินไป พวกเขามีการเล่นเป็นทีมได้ดีมาก ทั้งการขุดการรับ และมีการตอบสนองที่รวดเร็ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยคือทีมระดับโลก พวกเธอเก่งและแข็งแกร่ง แถมยังมากประสบการณ์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยแข็งแกร่งอย่างมาก หากพวกเธอนำแล้ว ยากที่คู่แข่งจะทำแต้มไล่ตามทันได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ทีมไทยเหมือนมีสปริงอยู่ที่เท้า ความคิดเห็นต่อมานะครับ ถึงแม้เวียดนามจะเล่นได้ดี แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะต่อกรกับไทยได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ผู้เล่นไทยไม่ได้สูงมากนะ แต่พวกเธอมีความว่องไวและมีการอ่านเกมที่แม่นยำ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยแลนด์มีการอ่านเกมของคู่แข่งที่แม่นยำ พวกเธอรู้ว่าคู่แข่งกำลังจะทำอะไร ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว เป็นเรื่องยากที่เวียดนามจะสู้กับทีมชาติไทยได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ขอชื่นชมเวียดนามที่สามารถเอาชนะไทยได้หนึ่งเซต และเป็นเซตเดียวที่ไทยเสียไปในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง เป็นเรื่องยากที่อาเซียนจะสู้ด้วยได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เวียดนามเก่งมากทำให้ไทยเสียหนึ่งเซตในการแข่งขันซีเกมหนนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยแลนด์ใช้โค้ชท้องถิ่น แต่พวกเธอกลายเป็นทีมระดับโลกได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เวียดนามแข็งแกร่ง แต่แข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นคือทีมไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เซตสามมีโอกาสชนะมากเกินไป แต่ทำไม่ได้ และแพ้เพราะสองสถานการณ์ที่ลิโบโลจับผิดสเต็ปหนึ่ง จริงอยู่ว่าระดับไม่ไกล แต่ความกล้าและความคิดไปไกลทีเดียว ความคิดเห็นต่อมานะครับ คู่เด็ดสาวเวียดนามแพ้แต่สมควรชม สู้เต็มที่ไทยชนะหนัก สาวเวียดนามไม่แพ้ง่าย แพ้สมศักดิ์ศรี ความคิดเห็นต่อมานะครับ วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามก็คล้ายๆฟุตบอลชายเวียดนาม ยกเว้นสมัยคุณปาร์ค เป็นไข้หวัดเสมอเวลาเจอไทย เสมอขาดตอนชี้ขาดและลงทุนเท่าไหร่ โชคดีเหรียญเงินหมดราคา ความคิดเห็นต่อมานะครับ พวกคุณพยายามอย่างมากอย่างไรก็ตาม ความพยายามเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ในการเล่น ฉันไม่ใช่นักวอลเลย์บอล แต่ฉันคิดว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยดีกว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ในเรื่องการตีและการตบ พวกเขาได้คะแนนมากในสองอย่างนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เกมที่กล้าหาญมากโดยสาวๆของเรา วินาทีที่สามมีโอกาสแปดเซต ในเกมที่ทีมของคุณดีเกินกว่าจะเซฟได้ แพ้แต่ภูมิใจมากกับใจสู้ของสาวเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ ซื้อเครื่องยิงลูกเหมือนในเทนนิสมา ให้นักกีฬาซ้อมสเต็ป ซ้อมทุกวันทุกเดือน ยกเว้นลิโบโลต้องซ้อมตีลูกให้ได้สปีด แต่เห็นในทีมมีแค่โฟทีเท่านั้นที่เป็นเจ้าของการโจมตีที่ดีที่สุด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเป้าหมาย ดังนั้น การโจมตีจึงมีจำกัด ถ้าฝึกแบบนี้ไทยก็ไม่สำคัญ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ปีนี้ไทยอ่อนลงมาก เพราะเสาหลักเกษียณแล้ว ยังไงก็ตาม ขอชมเชยสาวเวียดนามที่พัฒนาไปมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราลงทุนในวอลเลย์บอลน้อยมาก วันนี้สาวๆพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราเอาชนะไทยได้ ถ้าลงทุนมากกว่านี้ก็คงจะแตกต่างออกไป ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยอีกแล้ว สปอร์ตพวกเขาแข็งแกร่งจริง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ทีมหญิงเวียดนามแข็งแกร่งมาก แต่ต้องปรับปรุงขั้นที่หนึ่ง เสริมตาข่าย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ดูคู่นี้ไปรู้สึกดีดราม่าเสียดายวอลเลย์บอลสาวเวียดนามสุดสวย วอลเลย์บอลหญิงกำลังจะแซงไทย ขอซีเกมคราวหน้าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะแย่งเบอร์หนึ่งจากไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เวียดนามหมายเลข สิบสอง อ่อนเกินไป ทั้งหมดเป็นความผิดส่วนตัวและก้าวแรกอ่อนกว่ามาก ผู้เล่นมีเพียงหนึ่งคนที่ทำประตูเป็นหลัก แต่ไทยก็คุณภาพพอกัน พวกเขาเล่นได้ดีกว่าที่ควร ความคิดเห็นต่อมานะครับ แม้ว่าเราจะพยายามอย่างดีที่สุด แต่ก็ยังมีช่องว่างที่ไม่สามารถเติมเต็มได้ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยที่คว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง มาได้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เด็กหญิงและเด็กชายชาวเวียดนามที่ยอดเยี่ยม ทำงานหนักและไม่ย่อท้อ น่ายกย่องมากกว่าฟุตบอลชายเสียอีก จากความรักกลายเป็นความผิดหวัง ความท้อแท้ และตอนนี้ฉันไม่ไว้ใจฟุตบอลเวียดนามอีกต่อไป ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไม่ว่าจะสู้มากี่ปี สองปัญหาใหญ่คือสเต็ปที่หนึ่งและความฟิต แต่วันนี้ก็น่ายกย่องเช่นกัน ที่เราชนะในเซตที่สอง และมีโอกาสจบเซตที่สาม แต่ก็ไม่สามารถทำประโยชน์ได้ ไทยวันนี้ก็เสียเหงื่อในเซตที่สาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ หากเทียบเชิงจิตวิทยาแล้วเวียดนามมักแพ้คนไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ กี่ปีแล้วที่วอลเลย์บอลเวียดนามแพ้ไทย ผมว่าควรหาโค้ชต่างชาติ แต่ในประเทศยิ่งล้าหลัง ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ